งานแสดงของเล่นนานาชาติที่นูเรมเบิร์กเยอรมนีนะคะปรากฏว่าเจอของเล่นที่มีกลไกแล้วก็มีกลิ่นอายวัฒนธรรมจีนสร้างความประทับใจให้กับบรรดาผู้ที่ไปเยือนงานนี้ China Media Group รายงานนะคะว่างานแสดงของเล่นนานาชาตินูเรมเบิร์กที่เยอรมนีนั้นเป็นงานแสดงของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกปีนี้มีผู้จัดแสดงของเล่นจำนวนกว่า สองพันสามร้อย รายจากกว่า หกสิบแปด ประเทศและดินแดนเข้าร่วมในจำนวนนี้ผู้จัดแสดง สี่ร้อยสิบ รายมาจากประเทศจีนเป็นการสร้างสถิติใหม่สำหรับงานดังกล่าวเลยทีเดียวค่ะขณะที่ของเล่นที่นำมาจัดแสดงใช้เทคนิคเชื่อมต่อโครงสร้างด้วยการเข้าเดือยได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานจำนวนมากและขณะเดียวกันนะคะก็มีเกมปริศนากลเหล็กสามมิติซึ่งเป็นสไตล์แบบจีนที่ช่วยฝึกสมองและสมาธิได้รับความสนใจเช่นเดียวกันของเล่นที่นำมาจัดแสดงในงานมีลักษณะของวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและงานฝีมืออันประณีตปรากฏว่าสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าชมไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ